ตามพาสุกทุกประการทั้งกายและใจจงบังเกิดมีแด่ท่านเจ้าภาพผู้ไฝ่บุญไฝ่กุศลผู้มีจิตอนุเคราะห์เกื้อกูลแกเล่เราผู้ทรงศีลทรงธรรมแกวิดามันดาผู้ที่ล่วงรับไปในขณะนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ ก่อนที่พระสงฆ์องค์เจ้าพร้อมทั้งเหล่าเนคขมะจารีชีพามจะไปรับพัตตาหารเพื่อทำพัตกิจที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมเพียงกันกระทำน้อมนำมาเพื่อถวายเป็นมหาสังฆทานอุทิศส่วนกุศลตามประเพณีของพระพุทธเจ้าเหล่าอาริยะสงฆ์ทั้งหลายก่อนที่ท่านจะรับปัจจัยสี่เพื่อบริโภค โดยประการต่างๆท่านจะอนุโมหนาก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใจเย็นๆวางมือไว้โดยไม่ต้องพนมมือนะวางมือลงไว้ในตักนั่งสบายๆคงจะใช้เวลาไม่มากเพื่ออยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เจริญ,ได,รญได้งอกงามไภพภูนด้วยบุญด้วยกุศลให้ยิ่งขึ้นตามรอยแห่งพระอริยเจ้าบุญนั้นท่านได้มาแล้วตั้งแต่ปีกายตั้งแต่ปีก่อนนู่น ไม่ใช่ปีกายพูดภาษาบ้านนอกว่าตั้งแต่ปีซื่นได้บุญมาตั้งแต่ปีซื่นพ่อใหญ่ทองแดงพ่อใหญ่เลิศมาแจ้งจำนงไว้อยากจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่เนียมแม่ใจบุญตลอดทั้งคุณโยมประเสริฐซึ่งเป็นน้องชายเป็นพี่ชายเป็นพ่อของลูกของหลานอีกคนหนึ่งสามคน เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลดังกล่าวมาปีที่แล้วก็ไม่มีที่ว่างมีผู้อื่นจองหมดวันนู้นวันนี้ปีก่อนนู้นแกขอไว้ก็เลยเอาเป็นปีฮือผู้ภาษาภาคากลางว่าปีมะรืนไม่ใช่ปีพรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้านิอุตสา์จองข้ามปีมากับสองปีวันนี้ก็ได้ทำบุญถ้าหากอายุไม่ยืนยาวหน่อยก็คงได้ตายไปซะก่อนดีหน่อยว่ามีบุญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อพ่อใหญ่เนียมแม่ใหญ่บุญซึ่งทั้งสองท่านเป็นบิดามารดาเป็นผู้มีบุญมีคุณเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่ลูกหากันอพยพโยกยาก้ายพัดภาาจากจรหล้ายทิน่นหลายที่ก็จะมาถึงบรรพศแล้วก็มาล้มหายตายจากลูกจากหลานไปหรือแต่รอยมือรอยเท้าเรือแต่สิ่งที่สร้างสรรจันลงไว้ให้ลูกให้หลาน วันนี้น้ำใจของลูกของหลานตระกูลถิ่นอำนาจนำโดยพ่อใหญ่ทองแดงถิ่นอำนาจจากอำเภอศรีวิไลและก็พ่อใหญ่เลิศถิ่นอำนาจลูกหลานทั้งหมดได้ทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศลจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเวลาอันสั้นที่น้องทั้งหลายอาจจะมีความสงสัยอยู่เรื่อยมาว่าการทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ตายไปนั้น เขาจะได้รับหรือไม่ความสงสัยนี้จะคาใจพุทธบริษัทผู้ยังไม่แน่นอนไม่มั่นคงในพระธรรมทำไปก็สงสัยไปถ้าพอถามก็อยากถามถ้ามีผู้ตอบฟังแล้วก็อาจจะยังสงสัยต่อไปเพราะตนเองก็ยังไม่เคยตายเพราะนั้นท่านอาจจะสงสัย,ยว่าทำบุญนี้หาพ่อหาแม่จะได้รับหรือไม่ เราไมาั่กจะสงสัยแต่เรื่องบุญนะว่าทําบุญไปแล้วพ่อแม่จะได้รับหรือไม่ถ้าอุทิศให้เราไม่สงสัยกันอีกต่อไปหรือว่าถ้าทําบาปละอุทิศบาปให้พ่อให้แม่ท่านจะได้รับหรือไม่ไม่มีใครคิดคิดแต่อุทิศบุญส่วนอุทิศบาปซึ่งตนเองทําโจเราไม่เคยได้คิดวันนี้ขอใช้เวลาสั้นๆในประมาณสักสิบกว่านาที เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจเราทุกคนไม่ได้เกิดมาจากโครงไม้เรามีพ่อเรามีแม่เรามีผู้เป็นผู้ให้กําเนิดเกิดก้าวเรามาในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานุโสนีพราหมณ์เขาถือศาสนา,าพราหมณ์ในทางศาสนา,าพราหมณ์นั้นเชื่อกันว่าผู้ใดผู้หนึ่งล้มหายตายไปถ้าลูกหลานอุทิศส,ส่วนกุศลให้ย่อมได้รับ ได้รับแต่ตัวผู้ทํานั้นไม่ได้รับแต่การอุทิศส,ส่วนกุศลของพวกพราหมณ์นั้นเขาไม่ได้ทําอย่างพวกเราพอถึงฤดูสะะระทะฤดูน้ําเต็มเปี่ยมฝังเดือนสิบที่เรียกเราที่เราเรียกว่าเทศกาลศาสตร์ทางภาคกลางว่าอาบุญกรยาศาสตร์มาจากคาว่าสระทะภาษาโบราณบาลีสันสกฤตส,ฤสฤระทะแปลว่าฤดูเทศกาลที่ น้าเปลี่ยมฝังคับข้างด้วยข้าวกาลและดูที่พวกความจะต้องทําบุญอุทิศส่งกุศลให้แก่ผู้มีบุญมีคนที่ร่วมรับไปเขาจะเอาข้าวปลาอาหารตลอดทั้งเดือนไปกองไว้ที่ป่าช้าสนุกสุนักกินไม่อดกินไม่อยากตลอดทั้งคู่คนก็ดีแต่เขาห้ามไม่ให้คนกินเป็นเหตุให้พระได้ไปลักขโมยกินความจริงไม่ได้ขโมยดอกเห็นเขาทิ้งอยู่เฉยๆก็ไปไป,ไปเอามากิน ก็เลยเกิดอาการฟ้องร้องกันว่าไปแย่งของพ่อของแม่เขาเรื่องมันก็เลยยืดเยื้อกันมาพระพุทธเจ้าก็ห้ามมาแหกพระไปกินของที่เขาทํำสาระ,ถ,ะถ้ายังไม่ได้รับประเคนะต้องอบัติทั้งนั้นกืนร่วงลําคอเข้าไปเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประชาที่นี่ปัญหาคาราคาชังกันก็มีพามณ์ฉลาดคนหนึ่งชื่อว่าชานุโสนีพามแกได้ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านสมณะโคดมการทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ร่วงรับไปไหนจะได้รับหรือไม่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีอยู่สองประการคือแล้วแต่ฐานะและอาฐานะคำว่าฐานะคือถ้ามันพอได้มันก็ได้ถ้ามันไม่พอได้ทำยังไงก็ไม่ได้ถามนี้แกก็ถามต่อไปว่ายังไงชื่อว่าฐานะยังไงชื่อว่าอาฐานะ พระพุทธเจ้าของเร,ราท่านกรว่าดูก่อนพามคําว่าฐานะที่ควรได้นั้นบางคนเกิดมาในโลกนี้ได้ทําบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหลอกลวงโลกหลอกลวงคนได้กระทําบาปต่างๆเมื่อเขาตายไปเขาไปเกิดอยู่ในนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นอสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นไปต่างๆตา,งต,างตามกรรมของเขาส่วนบางคนเกิดมาในโลกนี้ได้กระทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจทำบุญสุนทรทา,านเลี้ยงดูบิดามารดาโดยชอบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์เมื่อเขาตายไปเขาได้เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับย่อมกินอาหารของสัตว์เดรัจฉานเยเตสตาตินนักพักขาขูทับพักขาขออภัยขอรูปรัดแหละถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกมชั่วเขาจะกินอาหารของสัตว์เดรัจฉานสิ่งที่อุทิศไปให้นี้ไม่ได้รับแต่ไม่เสียเปล่านะมีผู้ที่จะได้รับอยู่ถ้าเขาเป็นตกลไปในนรก เขาก็ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับเขาจะได้รับกรรมในนรกอาหารของสัตว์ในนรกคืออาหารกรรมนั้นแหละสัญชีวะนระกตายไม่เป็นตายแล้วก็ฟื้นฟื้นมาก็ตายอยู่นั้นถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์เขาก็จะกินอาหารของมนุษย์เพราะบุญของเขาทำไว้เพียงพอถ้าเขาเกิดเป็นเทวดาเขาก็จะได้บริโภคอาหารอันเป็นทิพย์ของเทวดาด้วยบุญที่เขาได้กระทา ถ้าพ่อใจเนียมแม่ใจบุญพ่อใจประเสริฐที่ลวงลับไปเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาเสียเป็นมนุษย์เสียท่านก็สเสวยผลบุญที่ตนเองกระทำไม่ใช่ฐานะที่จะไปถึงคนนั้นมีอยู่พามฐานะที่จะถึงนั้นคือว่าถ้าผู้นั้นได้ปเกิดในปิติวิสัยภูมิแห่งเปรตพวกปร,รัตถุปชีวี เปรที่อาศัยบุญกุศลที่คนอื่นทําให้เขาจะได้รับนอกจากได้รับนั้นถ้าหากว่ามันประกอบไ,ได้วยคุณอันเป็นอดีกผู้ให้ทานนั้นมีกําลังพอคือกําลังแห่งศรัทธากําลังแห่งปัญญากําลังแห่งความบริสุทธิ์ทําบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้เข็นค่าเปียกเบียนไม่มีบาปเจือปน แล้วผู้รับทานของเขาเป็นผู้มีศิลาจารวัตรมีคุณทรรอันบริสุทธิ์อันงดงามนอกจากได้รับบางทีเลยดกว่กนนั้นถ้าหากเขาเป็นเปรตเดยียวก็จะได้พ้นจากปิติวิสัยได้สเสวยที่สมบัติเป็นเทวดาก็มีอย่างมีเรื่องเล่าไว้ในสาลีปุตตะมาตุเปรตเปตของแม่ภาษาลีบุตร อยู่ในเปนตวัตถุคุตตกันในกายเล่มที่ยี่สิบหกหาง่ายแม่ของภาษาลิบบรเมื่อชาติก่อนก่อนนู่นไม่ใช่แม่ในชาตินี้หลายชาติที่เกิดวนเวียนในโลกแม่ของท่านเป็นเปรตไม่ได้เคยทําบุญสุนทรทานอะไรส่วนลูกนั้นเก็บเล็กผสมน้อยสัมภาระธรรมอันเป็นกุศลสร้างคุณงามความดีมาตลอดแม้จะเกิดอยู่ในตระกูลพ่อแม่ที่เป็นมิจฉาทิฐิ แต่ลูกผู้มีบุญสั่งสมมาก่อนก็พยายามทำแต่สิ่งที่ดีที่งามมาพอมาถึงชาตินี้ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์วันหนึ่งท่านนั่งสมาธิอยู่ปรากฏเห็นนางเปรตหน้าดำดำหมเผายาวหอมกระล่องกระแลงมีแต่หนังหุ้มกระดูเอ็นเส้นเอ็นสะพังไปทั่วกินสาบสางน้ำตาไหลตลอด ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มเอาผมเป็นเสื้อผ้าสยายผมร่ำไ้อยู่ใกล้ๆเม้นสาบคลุ้งไปหมดท่านก็เลยถามั่นนางเปรตท่านมาจากไหนนางนี้ก็บอกว่าลูกรักของแม่แม่ลำบากเหลือเกินแม่เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิแม่มาขอส่วนบุญขอความช่วยเหลือจากลูกพระสาราีบุตรท่านก็รู้ดันดีว่าโอ้ไม่ใช่แม่เราในชาตินี้แต่เป็นแม่ในชาติก่อน ลูกกงช่วยแม่ด้วยเถิดท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอให้โยมแม่เนี่ยรอคอยหน่อยนะท่านก็ไปหาเพื่อนหาพระโมคคัลลานะหาพระที่อยู่ในวัดสง์ทั้งหมดนั้นสแสดงที่ให้หน่อยจะทํากระท่อมจะถวายมหาสังฆทานถวายเพื่อปัจจัยสี่ทำมุลอุทิศให้แก่แม่พระสงฆ์ทั้งก็สมมติที่ให้ท่านก็สร้างกระท่อม กระท่อมนี้เป็นภาษาไทยภาษาบาลีว่ากุติภาษาลาวว่าตูไอ้กุตินี้ไม่ได้จําเป็นใหญ่โตนั่นคือกระท่อมนั่นเองแต่กระท่อมแล้วก็เอาผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่เรากําลังทําในขณะนี้ถาวายให้แก่สงเป็นมหาสังฆทานพระสงฆ์ท่านก็รับอนุโมทนาหลังจากนั้นนางเปรตนี้สวยที่ผสมบัติมีวิมานอันประดับประดางดงามเหมือนดาวประกายพึก ไปพบพระโมคคัลลานะในยามค่ําคืนเหมือนดาวประกายพึกพระโมคคัลลานะก็เลยถามว่านางเทพธิดาท่านได้ทําบุญสุนทรทานอะไรท่านจึงรุ่งเรืองมากโดยที่ะสมบัติเช่นนี้นางนั้นบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทําบุญอะไรด้วยคุณอันเป็นอดีตด้วยทานอันประกอบด้วยฐานนะทั้งผู้ให้และผู้รับลูกชายของข้าพเจ้าคือเพื่อนของท่าน พระสาลีบุตรนั่นเองได้ทาบุญอุทิศให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นเปรตมานานนักหนาบัดนี้พ้นจากกรรมนั้นแล้วอันนี้คือฐานะที่สูงส่งทั้งผู้ให้ก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้รักไม่ได้ปนไม่ได้โกงใครมาไม่ได้เบียดเบียนใครมาผู้รับก็เป็นผู้มีศิลวันนี้ผู้เป็นทักขี่เนยยากผคคลผู้รับทานของท่าน มีจำนวนมากเมื่อคืนนี้อยู่ในบัญชีแปดร้อยกว่าเข้าไปแล้วแต่เช้านี้ก็มาเพิ่มกันเยอะนุ่งขาวห่มขาวทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าสัญจรมาจากทั่วสารทิศอาจจะมีบ้างในจำนวนคนแปดร้อยเก้าร้อยคนขณะน,นี้ผู้เป็นอริยบุคคลอาจจะมีบ้างในหมู่พระสงฆ์ในหมู่ญาติโยมก็ดีหรือถ้าหากไม่ได้เป็นอริยบุคคลในขณะน,นี้บุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์ในวันนี้ในคืนนี้ ไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ทําชั่วด้วยกายวาจาใจนุ่งขาวห่วมขาวสมาถานอุโบสถทศินตลอดทั้งพระสงฆ์อง์เจ้าตื่นมาตั้งแต่ตีสองเจริญสมาธิภาวนาจิตใจจํานวนหลายร้อยดวงเหล่านี้จะซึมซาบเอาคุณงามความดีของท่านทุกคนคงจะระลึกถึงแม้แต่ข้าวไม็ดขักผักเส้นเดียวที่กินลงไปในความหอยหิวในขณะนี้จะทราบซึงถึงคุณค่าการกระทํา ทั้งหมดนั้นจะรวมกันเป็นภา,าวะปัจจัยอย่างรุนแรงเพื่ออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ที่ร่วมรับไปคําว่าบุญที่เราจะอุทิศนั้นมันมีลักษณะที่ควรรู้จักหนึ่งสภาวะ 2. 1. สองเหตุสามผลถ้ากล่าวโดยสภาวะบุญนั้นก็คือความบริสุทธิ์ผุดผ่องความสะอาดสะอ้านกายวาจาใจ สภาพอันนี้มีแล้วในจิตใจของท่านเจ้าภาพวันนี้ไม่ได้ขาดสัตตชีวิตวันนี้ไม่ได้มีเหล้าไม่ได้มียาพิษให้ผู้ใดเลยท่านทําด้วยความบริสุทธิ์จริงๆตลอดทั้งตระกูลถิ่นอํานาจอันนี้คือสภาพแห่งบุญส่วนเหตุเหตุแห่งบุญก็คือการกระทําคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจการให้ทานการรักษาิ้นการอบรมจิตให้เกิดความเมตตาปานีส่วนผล ผลของบุญนั้นก็คือความเป็นผู้อยู่ดีมีสุขปราศจากโทษทุกข์อย่างที่เราเห็นคนร่ําคนรวยก็บอกว่าเขามีปุนเขาร่ำเขารวยเขาอยู่เย็นเป็นสุขเขามีรูปร่างสง่างามสดสวยนั่นคือผลแห่งบุญในนี้เรากำลังสร้างเหตุแห่งบุญเมื่อลักษณะอันนี้เต็มเปี่ยมก็จะเป็นฐาน,นะให้ผู้ที่ล่วงลบไปได้รับบุญได้รับกุศล ที่นี้ที่ไม่ใช่ฐานะก็มีพระพุทธเจ้าเคยตอบพามคนเดียวกันนี้แหละชื่อว่าชานุโสโณนี้พามถามต่อไปว่าที่ไม่ใช่ฐานนะมีหรือไม่มีถ้าผู้ที่ทานนั้นไปเบียดเบียนไปเข่นฆ่าไปกระทำชั่วไปคดไปโกงทำบุญที่ไม่เป็นบุญตรงกันข้ามกับเป็นบาปไม่ใช่ฐานนะที่ผู้รับนั้นจะได้รับเพราะไม่มีกำลังพอ ถ้าเกิดว่าผู้ที่รับนั้นได้เป็นมนุษย์เสียเป็นเทวดาเสียเป็นอย่างอื่นเสียไม่ได้รับแล้วบุญนั้นไปไหนบุญนั้นจะตกไปถึงญาติคนอื่นอีกต่อไปเพราะนอกจากพ่อจากแม่แล้วก็ยังมีญาติส่วนอื่นถ้าญาติทั้งหมดนั้นไม่มีบุญจะไปไหนพระพุทธเจ้าว่าไม่มีเลยในโลกนี้ที่คนจะไม่มีญาติถ้าสมมุติว่าไม่มีญาติเอาเลยบุญนั้นก็ยังรอคอย เจ้าของผู้ที่ทํานั้นอยู่ไม่ไปไหนตรงนี้พามสนใจมากเพราะลัทธิพามเขาไม่ได้เคยพูดว่าผู้ที่ทําบุญแล้วอุทิศให้ผู้อื่นแล้วตนเองจกได้เขาเข้าใจว่าอุทิศแล้วหมดเลยพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าไม่ว่าเธอจะอุทิศหรือไม่อุทิศส่วนที่เป็นบุญก็ดีส่วนที่เป็นบาปก็ดีย่อมได้รับในตัวผู้ทํานั้นก็ได้รับอีกเหมือนกันวันนี้ท่านได้รับความเอิบอิ่มความสบายใจความดีใจ แต่ถ้าผู้ที่ทําบุญนั้นไปโกงมาไปลักมากระทาความชั่วด้วยกายวาจาใจแล้วเอาทรัพย์เหล่านั้นมาทําบุญแก่เหล่าสมณะพราหมผู้ทรงศิลฐานะเช่นนี้จะเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอันนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับบุญอย่างไพภูนถ้าทําอย่างนั้นไปโกงบ้านโกงเมืองไปหลอกลวงไปเข็นไปฆ่ามาที่เรบาบอกว่าเอาบาปแลกบุญ พระพุทธเจา้าว่าเมื่อเขาตายไปเขาจะได้รับทั้งบุญทั้งบาปเป็นฐานะที่เขาจะได้รับเขาจะเกิดเป็นช้างเป็นม้าพระราชาไม่อดอยากอาหารเครื่องทรงผ้าผ่อนแต่เขาก็ไม่ได้เป็นมนุษย์จะถูกทรมานจองจําเพราะฉะนั้นพวกเราทุกวันนี้สังเกตวูว่าการทําบุญเรานั้นไม่ค่อยจะสมบูรณ์ด้วยฐานะยังกลัวละคนอยู่ด้วยบาปคือความเศร้าหมองแต่การทําในวันนี้เป็นการทําบุญที่ บริสุทธิ์ยิ่งถ้าทําแบบที่เราเคยเห็นทั่วไปขออภัยพูดแล้วคงจะกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนที่เคยทําฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีหนังมีหมอลำฆ่างูฆ่าควายเอาเหล้าเอายามาเลี้ยงดูกันส่วนผู้ที่รับทานมีอยู่สองสามคนนอกนั้นก็มีแต่คนที่เหล้าที่ยามากินนั้นพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นการอุทิศบาปและก็ไม่มีใครอยากได้บาป ไม่มีผู้ใดจะอนุโมทนาชื่นชมกับบาปถ้าสมมุติว่าลูกเตา้าขา้างัวข้าควายแจกข้าวอุทิศส,ส่วนกุศลให้พ่อให้แม่แล้วอุทิศบุญในสิ่งที่กระทาบุญนั้นกู้มาด้วยบาปพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่มีผู้ใดจะอนุโมทนาวิญญาณของผู้ร่วงลับไปนั้นก็ไม่อนุโมทนาถ้าท่านเหล่านั้นตกทุกข์ได้ยากดูยิ่งไม่อยากได้บาปที่อุทิศให้ถ้าหากว่าอุทิศบุญแม้น้อยนิด บุคคลเหล่านั้นก็ยินดีที่จะอนุโมทนาเรียกว่าอนุโมทนาใหม่เรื่องนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังถ้าท่านมีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกจะทุกกันทัศการนิบาตอังคุตรในกายเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบหกหน้าที่สอง้อยเก้าสิบท่านสามารถหาพบชานุสุนีถามไปถามนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องพาโลวาทโกษชาดกที่เขาอุทิศบาป ฆ่าสัตว์ชีวิตดีๆแล้วนิมนต์พระโพธิสัตว์ไปฉันฉันเสร็จก็บอกว่ากระผมขออุทิศบาปนี้ให้ท่านนะผมฆ่าทุกอย่างท่านกินแล้วทุกอย่างท่านเป็นผู้รับบาปเอาเองพระโพธิสัตว์บอกว่าการอุทิศบาปเช่นนี้ไม่มีใครรับเราบริโภคแต่เราไม่ได้ฆ่าคนนั้นมันก็บอกว่าหันตาวาคัตาวาวิทิตตวาอัตโศจะยิตาวาอิเทสิธานังอาสัญ,ญาโต อีที่สังพัตตังพลชมาโนสปาปมุปริมปติบุคคลผู้ไม่สำรวมฆ่าสัตว์เบียดเบียนเขาให้เขาล้มหายตายไปทำบุญด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิตถวายให้แก่สมณพาม์สมณพามเราได้บริโภคไปสมณพาม์เหล่านั้นจะต้องได้รับบาปด้วยจึงบอกว่าอีที่สังพัฒตังพลชมาโนสะปาปมุปริมปติท่านจะต้องเข้าไปติดบาปรับบาปด้วย พระโพธิสัตว์บอกว่าไม่มีผู้ใดจะไปรับบาปที่ท่านทำท่านก็รับเอาเองเพราะการอุทิศบาปนั้นไม่มีใครอนุโมทนาปุตตารัมปิเจหันตาวาเทติทานังอสัญญโตคนโง่ไม่สํารวมฆ่าทั้งบทตรฆ่าทั้งภรรยาตนเองไปทานแต่ผู้บริโภคที่ประกอบด้วยปัญญาท่านบอกว่าพุชะมาโนสัพปัญญนาปาปมุปปริมปติสมณพามผู้มีปัญญาจ เห็นคุณเห็นโทษแม้จะบริโภคสิ่งเหล่านั้นไปก็ไม่เข้าไปติดบาปด้วยนะปาประมุปริมปฏิเพราะเหตุน,นั้นการกระทําบาเพื่อจะแลกบุญน,นั้นไม่มีผู้ใดรับบุญนั้นไม่มีผู้ใดรับบาปนั้นเขาจะรับเอาแต่ส่วนบุญน,น้อยนิดส่วนบาปท่านก็รับเอาเองเพราะฉะน,นั้นวันนี้ท่านทําบุญที่บริสุทธิ์ท่านก็ควรจะเกิดความปราบป,ปื้มปีติจิตใจร้ายร้ยรอยดวง เต็มด้วยความสงบระงับอินทรีย์อันสงบระงับอยู่จะเป็นพลังแห่งจิตแห่งใจพลังแห่งอธิษฐานส่งไปให้แก่บิดามารดาของท่านการกล่าวสมโมทนิยตถาโดยเวลาอันน้อยเพราะว่ามันสายแล้วขอยุติลงขอดวงวิญญาณของพ่อใหญ่เนียมแม่ใหญ่ปุ่นคุณพ่อคุณลุงประเสริฐที่ล่วงลับไป สิงสถิตอย,ยูนปาระพบใดๆโปรดได้รับรู้อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีได้รับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าหากยังไม่รู้ข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวของลูกของหลานที่อยู่ภายหลังในขณะนี้ขอเทพเจ้าเหล่าเทวาผู้มีทิพย์อำนาจมีตาเป็นทิพย์องเป็นทิพย์เจโตปริญญาณ กำลังรู้กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้จงบอกกล่าวข่าวสารอันเป็นมงคลแกดวงวิญญาณของพ่อใหญ่เนียมแมแ่ใหญ่บุญที่ล่วงรับไปคุณลุงคุณพ่อประเสริฐนั้นได้รับรู้และอนุโมทนาถ้าหากมีทุกข์ก็ขอจงพ้นจากทุกข์ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ถ้ามีสุขดูแล้วขอจงมีสุขย,ยิ่งขึ้นไปสุดท้ายไซ บุญกุศลเหล่นั้นจงย้อนกลับมาคุ้มครองพร้องภัยแก่ลูกแก่หลานที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หายเคราะหายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ด้วยยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความเป็นอยู่อันอบอุ่นด้วยความสตกความเข้าใจในโลกนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอ